เพราะไปขวางกฎหมายต่างๆที่พวกเขาเสียผลประโยชน์ จึงหาเหตุในการโจมตีในการดิสเครดิตในการเล่นงานลุกลามไปถึงพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีเห็นไหม ถ้าเราจับดักได้มันเป็นเรื่องของการเมือง นะครับมันเป็นเรื่องของการเมืองมีเจตนาที่จะเล่นงานมีเจตนาที่จะดิสเครดิตโดยเริ่มต้นจากกลุ่มม็อบ3นิ้วและกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่ใช้ในการโจมตี นะครับสื่อที่ใช้ในการโจมตีก็สื่อเสื้อแดง สื่อเสื้อส้มในการโจมตีเป็นสำคัญตั้งข้อสังเกตเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่เอ๊ะนี่เอ๊ะนั่นสุดท้ายต้นเหตุของมันเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคล ฟันธงได้เลย เกมนี้มีคนถูกฟ้องร้องขี้แตก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ10ตำรวจโทหญิง นะครับซึ่งปรากฏว่า มีการ ลุมประชาทัณฑ์จากฝ่ายค้าน ลากเข้าสู่กรรมาธิการเพื่อพลังประชารัฐนะฮะไม่ได้เคลื่อนไหวเรื่องนี้แต่เพื่อไทยออกมาแถลง นะครับในส่วนของฝ่ายค้านก้าวไกลออกมาแถลง นะฮะบอกว่าเป็นคนนั้นคนนี้เข้าสู่ในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กรรมาธิการปปช.ได้ระบุไว้ว่าให้ขออดีตปลัด ไม่ใช่ครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการและอาชีวะ เลขาธิการอาชีวศึกษาเพื่อมาตรวจสอบความขาดแคลนจริงหรือไม่อ้างว่าเป็นตำแหน่งที่ขาดแคลนเรามาตรวจสอบตรงนี้และจะเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุด จะเข้ามาให้การในเรื่องนี้ นอกจากนั้น ในเรื่องของ ตัวของการเอาชื่อไปไว้กรมน.ภาค 4ส่วนหน้าซึ่งเป็นบัญชี ที่บอกไปรับราชการแต่ราชการซึ่งมีข่าวมาหลายกระแสว่า 30% บ้างที่ไม่อยู่ 50% บ้างที่ไม่อยู่ เรื่องนี้เราจะทำความจริงให้ปรากฏ นะครับตรวจสอบว่า มีชื่อใครบ้างทั้งตำรวจทั้งทหารที่ไปช่วยกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าแล้วใครที่อยู่ใครที่ไม่อยู่ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการเอาเงินเดือนของภาษีของประชาชนเนี่ยไปให้กับคนที่ไม่ได้ทำงานจริงไม่ได้ไปเสี่ยงภัยจริง แต่ได้รับสิทธิพิเศษในบำเหน็จบำนาญที่สูงกว่าคนอื่นได้เบี้ยพิเศษขึ้นมาเราต้องตรวจสอบอย่าง สุดลึกพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณ นะครับซึ่งเป็นผู้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งว่ามีความเกี่ยวพันและไปถึงระบบอุปถัมภ์นี้หรือไม่ท่านจะต้องมาชี้แจงว่าถ้าไม่ใช่เป็นจริงก็ต้องมาชี้แจงให้ท่านได้เคลียร์ตัวเอง และทั้งสองท่าน3คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งอยู่ในกรรมาธิการ กิจการกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยซึ่งผมได้เคยอภิปรายในส่วนนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้ส่วนหนึ่งว่ามี ในส่วนของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งเกี่ยวข้องกับในส่วนตรงนั้นด้วยว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรและเรื่องนี้เป็นกระบวนการอุปถัมภ์หรือไม่ให้ทั้ง3ท่านนั้นอธิบายว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร นะครับ
ทางพนักงานสอบสวนเองนะครับเจ้าของเรื่องเนี่ยครับก็ได้ไป ยื่นนะครับคำร้องต่อศาลเนี่ยนะครับเพื่อคัดค้านการประกันตัวแล้วก็ผู้เสียหายเองก็มีการแจ้งแล้วก็มีการ ระบุโทษนะครับทั้งเรื่องของ การทำร้ายร่างกายนะครับทั้งในเรื่องของ การที่จะเข้าข่ายการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับก็ยังไม่ได้สั่งให้ ทางสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเนี่ยได้ออกจากราชการซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะครับเพราะว่าเมื่อนะครับ คนระดับรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยลงไปดูแลควบคุมคดีเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับแต่นะครับกลับกลายเป็นว่าเรื่องเนี่ยเงียบหายไปนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทาง พรรคเพื่อไทยของเรานะครับแล้วก็ผมเองนะที่เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในกรรมาธิการปปช.เนี่ยครับก็คงจะได้นำเสนอเพื่อที่จะได้หาความจริงนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและปกป้องประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
ให้หรือเปล่าเพิ่มเติมเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการขอตัวช่วยราชการแบบนี้เนี่ยต้นสังกัดก็คือกองบัญชาการกองทัพไทยหรือกองบัญชาการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยหรือกองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยจะต้องมีหนังสืออนุมัติ จะต้องมีหนังสืออนุมัติเพราะว่าต้นสังกัดเดิมยังต้องจ่ายเงินเดือน ต้นสังกัดเดิมยังต้องจ่ายเงินเดือนอันนี้ต้องไปดูหนังสือในรายละเอียดว่ารายละเอียดเนี่ยเกษียณหนังสือขอกับเกษียณหนังสือไปเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ในส่วนของ10ตำรวจโทหญิงกรศศิเนี่ย เขาบอกว่า ทางกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าบอกเขาสมัครไปตามเงื่อนไขแล้วสุดท้ายเนี่ย ว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่ถูกต้อง แต่จ่ายเงินเดือนไปแล้วหลายเดือน จึงจำเป็นต้องเรียกเงินเดือนคืน นะครับแล้วในส่วนของ10โทหญิงปัทมาเนี่ย ทางกรรมาธิการสอบถามไปว่าทำไมเขาถึงลาออกเพราะตามหนังสือลาออกเนี่ยคือหนังสือลาออกทางเจ้ากรมนะฮะเจ้ากรมกำลังพลนะฮะของกองบัญชาการกองทัพไทยบอกว่าเขาลาออกตั้งแต่วันที่5พฤษภาคม 2565แล้วก็อนุมัติวันที่11สิงหาคม 2565ซึ่งผมก็บอกว่า ถามท่านตรงๆว่าตกลงเนี่ยเอกสารดังกล่าวเนี่ยทำย้อนหลังหรือไม่นะฮะทางกรรมาธิการเองก็ขอภาพวงจรปิด ในการลาออกของสิบโทหญิงปัทมา แล้วก็ขอตรวจสอบเอกสาร ลายเซ็นจริงว่าลายเซ็นเนี้ย เซ็นมาแล้วกี่วัน มีการเซ็นย้อนหลังหรือไม่อย่างไร ทางท่านเจ้ากรมก็ยังอึกอักอึกอักอยู่นะฮะยังตอบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักก็ให้เขาบอกว่าน่าจะส่งข้อมูลมาให้กรรมาธิการในสัปดาห์ถัดไปนะฮะในสัปดาห์ถัดไป นี่คือเบื้องต้นที่วันนี้ได้สอบเพิ่มเติมนะฮะได้สอบเพิ่มเติมมากขึ้น
นะครับ ก็มีความรู้สึกวิตกกังวลต่อข่าวที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากที่จะให้วุฒิสภานั้น ไปดำเนินการให้เกิดความชัดเจน ที่จะให้ประชาชน เกิดความเข้าใจทำความจริงให้ปรากฏนะครับ แล้วก็จะสบายใจด้วย
ชี้แจงข้างในไปหมดแล้วใช่ไหมคะสาเหตุอะไรถึง ให้สิบตำรวจโทหญิงไปช่วยราชการตรงนั้นนะคะ
เมื่อเช้านี้ท่านเจ้ากรมที่สั่ง
เท่าที่สามารถตอบได้ก็ได้ค่ะ
ไปหมดแล้วครับขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับ
สาเหตุที่ให้สิบตำรวจโทหญิงไปช่วยราชการกอรมนค่ะถูกตั้งคำถามอยู่อะค่ะท่าน
ครับชี้แจงไปหมดแล้วครับ
ผมมาตามที่ท่านขอชื่อ ขอเพิ่มนะผมก็เป็นคนซื่อ ผมก็นำมาส่งให้ท่านนะครับแต่ก่อนที่จะ ส่ง หนังสือเพิ่มหรือรายชื่อนั้น ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับว่า มีกรณี เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคุกคามทางเพศข้าราชการหญิงผู้ใต้บังคับบัญชา ที่ฝั่ง สภาผู้แทนราษฎร ท่านชวนหลีกภัยเนี่ยตั้งกรรมการสอบตั้งแต่ปี 2562 ป่านนี้ 3 ปี ปรากฏว่าอดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรท่านนั้นเนี่ย ยังไม่ถูกลงโทษแต่ประการใด แต่ข้าราชการหญิง ซึ่งไม่ยอมตกเป็นกิ๊กและไม่ยอมตกเป็นเมียน้อยนั้น กลับถูกไล่ออกจากราชการ ตรงนี้คือความอยุติธรรม และ ที่ผมเห็นทางวุฒิมีการกำหนดวันเวลาที่ชัดเจนว่าสอบเสร็จไปในเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ทางวุฒิสภาเนี่ยมีมาตรฐานมากกว่าทางฝั่งสภาผู้แทนราษฎรมากนะครับผมขอชื่นชม ในวันนี้ ผมได้มาส่งหนังสือถึง ผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ได้มาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาท่านที่หนึ่ง ตามที่ท่านต้องการให้กระผม ได้แจ้งชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาท่านใดนั้นมีส่วนเกี่ยวพันกับกรณีสิบตำรวจโทหญิง กระผมขอแจ้งชื่อ ท่าน ธานีอ่อนละเอียด สมาชิกวุฒิสภา ว่าเกี่ยวพันกับกรณีดังกล่าวหรือไม่ เกี่ยวพันกับกรณีดังกล่าวหรือไม่ ทั้งนี้ หากท่านไม่ทราบว่าท่านธานีฝ่าฝืนข้อบังคับประมวลจริยธรรมข้อใด กระผมยินดีมาให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการของท่านด้วยตนเองต่อไปนะครับ
ฟ้องได้นะครับเพราะฉะนั้นในคดีนี้ผมต้องเรียนว่าในเรื่องของผลตรวจจิตต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้หมายว่า เป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็หรือว่ามีอาการป่วยแล้วจะไม่ถูกลงโทษนะยังไงถึงป่วยก็ต้องรับโทษนะครับนะแต่ว่าถ้าป่วยจริงนะครับมีผลการตรวจจิตออกมาจริงก็ต้องส่งไปบำบัด นะให้หายแล้วก็มารับโทษนะครับส่วนดุลพินิจในการพิจารณาลงโทษเนี่ยอยู่ที่ศาล นะแต่อย่าลืมนะครับว่าความผิดที่เราแจ้งไปเนี่ยเป็นความผิดที่มีอัตราโทษหมดหนักนะฮะในส่วนของตำรวจหญิงเนี่ยเราแจ้งความผิด ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นอันตรายสาหัสนะครับแล้วก็ร่วมกันค้ามนุษย์อันนี้สำคัญนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นความผิดที่มีอัตราโทษหมดหนักนะครับ
ตอนนี้กำลังให้มีการสอบสวน หาข้อมูลนะฮะ ว่า มีบุคคลใดบ้างที่ได้รับการ คือบุคคลที่ถูกกล่าวหาและกล่าวหา สองคนนี้ที่เขามีสองคนตำรวจคนทหารคน ก็จะสอบดูว่า มีการแต่งตั้ง สองคนนี้คนหนึ่งคนใดหรือสองคนนี้เป็น ตำแหน่งอะไรบ้างใน ของวุฒิสภา
ต้องย้อนถึงสนชด้วยใช่ไหม
รวมทั้งของสนชด้วยรวมของสนชด้วย รู้สึกจะอยู่ในของสนชเยอะกว่า ในสมัยสวนี่ ลองดูในเบื้องต้นรู้สึกจะ ไม่ค่อยมีหรือว่ามีก็ เกี่ยวข้องเล็กน้อยครับ
แต่ก็จะทำ
มีมติให้ลงนาม เอกสาร เรียกข้อมูล จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับก็ได้แก่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองทัพไทย กอรมน และกอรน.ภาค 4 ส่วนหน้านะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในข่าวในเรื่องของการแต่งตั้ง หรือการโยกย้ายอะไรต่างๆนะครับก็ ท่านประธานกรรมการจริยธรรมก็จะลงนามหนังสือในวันนี้ ถึงหน่วยงานทั้งหมด นอกจากนั้นในวัน จันทร์ที่ 5 นะครับ ก็จะเรียกเอกสารทั้งหมด ของวุฒิสภานะครับในเรื่องของการแต่งตั้ง บุคคลดังกล่าวว่าไปเกี่ยวข้องกับ ตำแหน่งใดๆในกรรมาธิการใดๆ อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงของสมัยที่เป็น มีความเกี่ยวพันกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติกับความที่เกี่ยวพันกับ สมาชิกวุฒิสภา แล้วก็จะพิจารณาในวันจันทร์ที่5นะครับว่าได้ข้อมูลครบถ้วนหรือไม่แล้วก็ ยังมีประเด็นที่ต้องสอบเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
สวธานีก็ ออกมาชี้แจงกรณีเอกสารของ 10 ตำรวจโทหญิงนะรับเคยสนิท แต่ขาดการติดต่อไปนานแล้วเพิ่งรู้นะฮะ คบหาชายนะฮะที่เป็นไปตามข่าวคือแฟนเขาเนี่ยนะฮะ ยันไม่เคยใช้ตำแหน่งสวในการดำรงตำแหน่ง นะครับนายธานีอ่อนละเอียดนะครับสมาชิกวุฒิสภา ออกเอกสารชี้แจงว่าผมนายธานีอ่อนละเอียดประกอบวิชาชีพทนายความตั้งแต่ปี 2521 สถานะโสด โดยได้หย่าร้างมาเป็นเวลาเกือบ 30 ปีแล้ว นะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวมีการทำร้ายร่างกาย กันของผู้หญิง2คนนะครับโดยมีการดำเนินคดี กันที่ศาลจังหวัดราชบุรีข่าวดังกล่าวเป็นข้อพิพาทของบุคคล2คนผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเป็นใจต่อการกระทำดังกล่าว 3. ผมเคยรู้จักสนิทสนมกับ ตำรวจหญิงตามที่เป็นข่าวแต่ได้ขาดการติดต่อกันมานานแล้วผมเพิ่งทราบจากสื่อว่าปัจจุบันตำรวจหญิงได้คบหากับชายที่ปรากฏในข่าวดังนั้นการเสนอข่าวใดๆ สื่อควรคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของสตรีและควรคำนึงถึงเส้นแบ่ง ไม่เข้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของบุคคลเกินความเหมาะสมสมควรเหตุ 4. นะครับ ผลที่เกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนต่างๆและคำกล่าวอ้างที่หาว่าผมใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ อันเกิดความเสียหายต่อหลายสถาบันหลายองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบัน วุฒิสภาคงต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบนะครับ จริยธรรมของวุฒิสภาและคณะกรรมการปปช.ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่และผมแสดงความข้อเท็จจริง ต่อกระบวนการในการตรวจสอบและหากคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมของทั้งสองหน่วยงานได้มีมติเป็นประการใดกับผมก็จะพร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยซึ่งสื่อมวลชนต่างๆก็คงได้ทราบข้อเท็จจริงและผลวินิจฉัยและกระบวนการสอบสวน นะครับ นี้ในระยะเวลาไม่นาน นะครับ 5. ผมไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบนะครับตามข้อกล่าวหาหน่วยงาน ดังกล่าวล้วนแต่มีระเบียบข้อบังคับในการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับอันหนึ่งสื่อมักจะเสนอข่าวในทางเสียหายเกี่ยวกับคดีบอสอยู่วิทยา ผมขอเรียนย้ำว่านะครับเรื่องบอสอยู่วิทยาเป็นเรื่องของการร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการสมัยสมช.
นะครับสนช.ซึ่ง ข้อร้องเรียนตาม องค์ประกอบการร้องเรียนคณะกรรมาธิการต้องรับเรื่องไว้พิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงและสรุปเรื่องราวเพื่อส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่เมื่อส่งไปแล้วนะครับปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวกับการพิจารณา แล้วแจ้งว่าไม่มีผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งย่อมเป็นที่ยุติและขอเน้นย้ำว่าหลังจากนั้นคณะกรรมาธิการไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องใดๆขอความกรุณาสื่อมวลชนไม่ควรนำข่าวในทำนองที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคณะกรรมาธิการหรือตัวกระผม ท้ายนี้หากมีความคืบหน้าประการใด ผมจะแถลงต่อสื่อมวลชนต่อไป โดยผมได้ให้ทีมงานนะครับติดตามโพสต์และ เพจทุกเพจสื่อทุกสื่อเพื่อดำเนินการไปตามความเหมาะสมต่อไปจึงเรียนเพื่อทราบธานีละเอียดอ่อน ตอนนี้ก็มีการลากน้องชายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือพัชรวาทวงษ์สุวรรณ นะครับเข้าสู่กรรมาธิการมีการ ลาก นะครับสวอย่างน้อย2คน สายพลเอกประวิตรเนี่ยเข้าสู่กรรมาธิการ นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือสวคนนั้นเป็นใคร นะครับสวคนนั้นจะเป็นอย่างไรและเรื่องนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาผิดสวได้ไหมเรื่องแต่งตั้งโยกย้าย นะครับฝากข้าราชการ นะครับกรรมาธิการสามารถเอาผิดสามารถดำเนินคดีสามารถร้องปปช.นะครับเอาผิดได้ไหมและเรื่องนี้นะครับประเด็นคือสวเนี่ย มีความผิดในเรื่องของจริยธรรมทางการเมืองหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเรื่องนี้หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว ว่าคดีนี้เนี่ย ต้นของมันเนี่ยเป็นเรื่องความผิดส่วนบุคคล ระหว่างผู้หญิงทะเลาะกับผู้หญิงนะครับจะทำร้ายร่างกายกันไม่ทำร้ายร่างกายตอนนี้ศาลนะครับไม่ให้ทำการประกันตัว10ตำรวจโทหญิงตอนนี้ลามปามไปเรื่องของวุฒิการศึกษากล่าวหาวุฒิการศึกษาปลอม สถาบันราชภัฏยืนยันว่าเธอไม่ได้จบการศึกษาที่สถาบันราชภัฏแต่ไปจบการศึกษาที่สถาบันอื่นและได้เข้าเรียนจริง นะครับที่ผ่านมามีการกล่าวหาว่าเป็นกิ๊กกับสวก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นภรรยาของสวแต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่ใช่เป็นภรรยาของสวโป๊ะแตกสามีตัวจริงออกมายืนยันว่า เป็นสามีเธอจริง และ โดนคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายไปแล้ว นะฮะหุ้นส่วนต้องเข้าใจหลักนี้ส่วนเรื่องเข้าดำรงตำแหน่ง เป็น10ตำรวจหรือนาย10นั้น นะครับก็มีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าสู่กรรมาธิการถามว่าตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีสิทธิ์ที่จะรับบุคคลภายนอกนะครับซึ่งงดเว้นสายตาตาบอดสีตาสั้นอายุ ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำได้หรือไม่ผมเรียนหุ้นส่วนว่ามันสามารถทำได้ นะครับถามว่าผิดไหมไม่ผิด นะฮะผมเรียนให้ทราบว่าไม่ผิดมันอยู่ที่อำนาจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหน่วยกองบัญชาการกำลังพล นะฮะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เรื่องการเข้ารับบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งข้าราชการ นะฮะ ส่วนเขาเป็นกิ๊กกันไม่เป็นกิ๊กกันนะฮะหรือไม่เนี่ย เป็นเรื่องส่วนบุคคล กรณีนี้เป็นเรื่องของการกระทำความผิดทางอาญาเกี่ยวกับ คดีทำร้ายร่างกาย นะตัวแปรต้นมีอยู่แค่นี้ ส่วนที่ไปกล่าวหาคนนั้นกล่าวหาคนนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนทราบนะสวธานีอ่อนละเอียดซึ่งผมก็ไม่รู้จักเนี่ยไปดูประวัติเป็นใครทราบไหมฮะ เคยเป็นผู้แทนสนชของสภาทนายความ แห่งประเทศไทย อาชีพเขาเป็นนักกฎหมาย นะจบรามคำแหง นะฮะจบเนติบัณฑิตไทย เป็นสนชมาก่อน และมาเป็นสวในเวลานี้ขณะทำคลิปนี้ นั่นหมายความอย่างไรงานนี้ฟันธงเลย นักการเมืองพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน นะที่ออกมาพาดพิงมากล่าวหาเขาเนี่ย งานนี้ ขี้แตกอ่ะผมว่าโดนฟ้องอ่ะ เพราะต้นเรื่องมันเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคล และไปกล่าวหาสื่อนะไปกล่าวหาว่า เป็นภรรยาสว แล้วสุดท้ายความจริงมันไม่เกิดขึ้น ไปเอาป้ายบอกว่าเนี่ยป้ายเคยไปทำบุญด้วยกันแสดงว่าเป็นสามีภรรยากัน สุดท้ายไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้ผมนึกเรียนหุ้นส่วนนะทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก่อนเป็นการดำเนินการของใครเป็นการดำเนินการหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นของฝ่ายค้าน เพื่อมีเป้าหมายทำไงในเชิงการเมืองต้องการโจมตีสมาชิกวุฒิสภา ทั้งหมด เพราะอะไรเพราะไปขวางกฎหมายต่างๆที่พวกเขาเสียผลประโยชน์ จึงหาเหตุในการโจมตีในการดิสเครดิตในการเล่นงานลุกลามไปถึงพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีเห็นไหม ถ้าเราจับดักได้มันเป็นเรื่องของการเมือง นะครับมันเป็นเรื่องของการเมืองมีเจตนาที่จะเล่นงานมีเจตนาที่จะดิสเครดิตโดยเริ่มต้นจากกลุ่มม็อบ3นิ้วและกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่ใช้ในการโจมตี นะครับสื่อที่ใช้ในการโจมตีก็สื่อเสื้อแดง สื่อเสื้อส้มในการโจมตีเป็นสำคัญตั้งข้อสังเกตเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่เอ๊ะนี่เอ๊ะนั่นสุดท้ายต้นเหตุของมันเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคล ฟันธงได้เลย เกมนี้มีคนถูกฟ้องร้องขี้แตกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว